วันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 10:30 น.ที่กรมประมง ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในพิธีเปิดร้าน Fisherman Shop at Bang Khen พร้อมเปิดร้าน Fisherman Shop ทุกจังหวัดทั่วประเทศผ่านระบบออนไลน์ โอกาสนี้ให้เกียรติเยี่ยมชมและอุดหนุนผลิตภัณฑ์ประมงจากร้าน Fisherman Shop at Bang Khen และบูธจำหน่ายสินค้าจากชาวประมงและเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ โดยมีนายเฉลิมชัย สุวรรณรักษ์ อธิบดีกรมประมง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กรมประมงให้การต้อนรับ ร้าน Fisherman Shop at Bang Khen ร้านจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ประมงคุณภาพดี การันตีคุณภาพด้วยสัญลักษณ์ ประมงธงเขียว ที่รับประกันความสด สะอาด ได้มาตรฐาน ปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยกรมประมงได้สนับสนุนการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยในการพัฒนาสินค้า และบรรจุภัณฑ์ เพื่อให้มีรูปแบบที่หลากหลาย พร้อมควบคุมคุณภาพสินค้าจากชาวประมงและเกษตรกร ที่จะนำมาจำหน่ายเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่นำมาจำหน่ายภายในร้าน เช่น ลูกชิ้นปลา ไส้อั่วปลานิล ปลาทูต้มหวาน ปลากุเลาเค็ม เชียงปลา หมึกแดดเดียว กุ้งแห้ง ปั้นสิบข้าวหอมมะลิไส้ปลา ร้าน Fisherman Shop at Bang Khen เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา 7:30 น.ถึง 17:30 น.และวันศุกร์ เวลา 7 น.ถึง 17 น.ที่กรมประมง บริเวณฝั่งประตูพหลโยธิน ใกล้สถานีรถไฟฟ้า BTS มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ Bang Khen
ก็ชาวประมงที่เราตั้งใจดำเนินการโครงการตรงนี้นะครับ เราต้องการช่วยเหลือในส่วนของ ตลาด ในการที่จำหน่ายสินค้าให้กับ ประมงพื้นบ้านนะซึ่งท่านจะหาเรือก็จะไปเช้าเย็นกลับอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้มีตลาด เป็นของตัวเองแล้วก็ได้ราคาที่เป็นธรรม นะในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงมาจนกระทั่ง นำในส่วนของการแปรรูป นะครับผลิตภัณฑ์ จากทะเล แล้วก็มาน้ำจืดด้วย ขณะนี้เนี่ยเราได้มีการเปิดช็อป ทั้ง 77 จังหวัดนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นส่วนหนึ่งของการหลักการตลาดนำการผลิต แล้วก็ให้พี่น้องชาวประมงเนี่ยได้นำสินค้ามาจำหน่ายโดยตรง และก็ราคาที่เป็นธรรม แล้วก็ให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆ โดยกรมประมงเนี่ยดำเนินการการันตีในส่วนคุณภาพสินค้าให้ครับ